มึงจะเยอะไปถึงไหนเนี่ย ครบแปดตัวเหมือนเดิม ไอ้ลูกหมา พ่อก็หมาแม่ก็หมา ผม มา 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 เอามา มา ไอ้ลูกหมา ไอ้ลูกหมาหน้าย่น ไอ้พวกลูกหมา โอ้ <laughs>